มีแดดแล้ว อู้ อามาตินสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ใช่สวัสดีค่ะ ไปกันเลย โอ้ รถอีป๋าไปล้างแล้วใหม่มากเลย มาติน
โอ้
แต่เลย
เป็นไร
แต่เลย แต่เลยคุณยายด้วย ไปเลย ระวังเด้อ ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ทุกคนทุกคนเลย วันนี้เราจะไป เราจะไปเดินเล่นสวนกันค่ะทุกคน น้องมาตินรอแม่ก่อน รอแม่ด้วย ไปไป ไปวันนี้ไป
วันนี้ลมแรง
วันนี้ลมแรงแต่ว่ามีไปแก่ มีแดด อ่ะน้องมาตินสวัสดีครับก่อนเร็ว หนูชื่ออะไรมาแนะนำตัวก่อน รอแม่ด้วยนะ อย่าข้ามถนนคนเดียวมาติน ไปได้ ล้อมันหมุนได้
ทำไมคนวิ่ง
คนวิ่งออกกำลังกาย มันอากาศดีไง อากาศดีมากเลย แม่จะกลับกล้องมา โอ้ อากาศดีมากเลย ทุกคนดู ทุกคนดูท้องฟ้าสิคะ
อ้าวเรนู
ท้องฟ้าแบบ
ไม่เร
เรนุกมาแล้ว เครื่องบินทุกคน เครื่องบิน เครื่องบินอยู่บนฟ้านู่น คุณนิงนิงสวัสดีค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ สิพายางเบิ่งอันทางประเทศเอสโตเนียพี่น้อง โอ้ย กล่องทางนี่คือเป็นแบบนี้เนาะ เมืองอากาศท้องฟ้าสดใสพุ่นน่ะ ท้องฟ้าสดใส อุ้ย ท้องฟ้าสดใสคักพุ่นน่ะ สีสันสวยงาม พากันไปไสน้อ พากันไปอันย่างเล่นสวนเด็กเล่นจ้า พากันไปย่างหัน มื้อนี้อากาศดีพุ่นน่ะ ท้องฟ้าสดใสพี่น้อง ท้องฟ้าสดใสเนาะพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางพุ่น โอ้ สวยมากเลย อันนี้น้องมาตินสิพาไป ฮะ พักเมื่อยก่อน เอา เอาพักเมื่อย อากาศดีคักแม่นจ้า อากาศดีมื้อนี้สิบสี่องศาพี่น้อง อากาศเย็นสบายเลย สิบสี่องศา แล้วก็มีแดดนำพี่น้อง มีแดดนำไป น้องมาติน มื้อนี้น้องมาตินสิพาไปเล่นสวนพี่น้อง เด็กน้อยอัน ถ้าอากาศดีๆแบบนี้ก็ออกมาย่างเล่นเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมี มีหมาสิเลี้ยงหมาก็ออกพาหมามาย่างเล่น จูงหมาย่างเล่นพี่น้อง มาตินข้ามถนนรอแม่ด้วยนะ อันไลฟ์สดมื้อก่อนนี่อยู่อั่นต่างจังหวัด อันนี้อยู่ในตัวเมืองแล้วพี่น้อง อยู่ในเมืองหลวงอั่นประเทศเอสโตเนียแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ คุณหนิงหนิงเป็นจั่งใดน้อสบายดีบ่น้อจ้า คุณหนิงหนิง
เราอยากไปก่อน
รถเขาไปไปรถเขาจอดให้เรา พี่น้องรถสิจอดให้เราเด้อพี่น้องถ้าเราอั่นสิข้ามถนน รถสิมาเร็วมาช้าจั่งใดก็ต้องจอดให้คนข้ามถนนก่อนเนาะอยู่นี่ อั่นบ่ต้องเป็นห่วงเลยเด้อพี่น้องว่าอั่นข้ามถนนนั่นรถบ่จอดให้พี่น้องย่างเล่นย่างหัวเขาอยู่ เขาก็จอดให้พี่น้อง เขาต้องจอดให้เราย่างก่อนเนาะ ถ้าแบบบ่มี ถ้าอั่นถนนที่บ่มีไฟแดงแหมพี่น้อง ถนนบ่มีไฟแดงเขาสิจอดให้เราย่างก่อน จอดให้คนอั่นย่างข้ามถนนก่อนเขาจั่งอันนั้นแหมพี่น้อง จอดให้คนย่างข้ามถนนเขาจั่งอั่นเสียน ป๊าด อันนี้ตึกอันนี้เพิ่งจะสร้างเนี่ย เพิ่งจะสร้างหว่างหิมะตกนี่พี่น้อง ประมาณสองเดือนพี่น้องสร้างแบบไว ไวมากเลยพี่ อันช่วงสองเดือนที่แล้วนี่ยังอั่นเป็นอั่นพื้นเป็นพื้นเป็นอันนั้นอยู่แหมพี่น้อง สร้างสิเสร็จแล้ว อ๋อหารถแมคโคร สบายดีจ้า คุณหนิงหนิงก็ว่าสบายดีเนาะ ระวังเด้อน้องมาตินต้องรอแม่เข้าใจไหม ไปช้าๆ พี่น้องหลังจากที่แบบหิมะตกแหม หิมะตกกันสองมื้อคืนหลังนี่ละลายเร็วมากเลยเพราะว่าอุณหภูมิมันขึ้นสูงไวเนาะ มันขึ้นสูงแป๊บเดียวมันขึ้นสูงนะพี่น้อง ฮะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ขาวเต็มถนนไปหมดพี่น้อง อั่นแบบหิมะตกน่ะพี่น้อง หิมะตกแล้วก็อั่น อั่นพายุหิมะมาสงสัยสิเป็นพายุหิมะมารอบสุดท้ายแหมพี่น้อง รอบสุดท้ายแล้วก็แบบบัดนี้นี่ตกเต็มถนนขาวจูนพูนอยู่ บัดนี้พอมามื้อนี้ละลายหมดแล้วสองมื้อละลายแล้ว ละลายเร็วเนาะเพราะว่าอั่นอุณหภูมิมันสูงขึ้นเร็วพี่น้อง มันละลายเร็ว อันนี้ทางไปสวนพี่น้อง ทางไปสวนคนกำลังเลิกงาน ช่วงนี้คนกำลังเลิกงานบ่ายสามบ่ายสี่นี่รถหลาย รถแล่นแตกสวดๆรถหลาย รถหลายก็บ่ได้ถือว่ากับติดมากเนาะพี่น้อง อันช่วงนี้เขาเริ่มมีอั่นสกูตเตอร์มาแล้วเดะพี่น้อง ช่วงมีสกูตเตอร์มาให้คน คนเช่าแล้ว อู้ลมพัดเย็นดีพี่น้อง อันอันนี้อากาศพอดีอยู่เลยพี่น้องสิบสี่องศานี่ อากาศพอดีอยู่แล้วแบบแบบว่าอั่นพระอาทิตย์ก็มาพอดีแหมอู้ยอากาศเย็นสบายเลยพี่น้องแล้วลมมาลมโชยมาเที่ยละหน่อยๆแหมพี่น้องเย็นสบาย สบายเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่ต้องใส่เสื้อหนาๆบ่ต้องใส่เสื้ออั่นโตใหญ่ๆแล้วเนาะพี่น้องใส่เสื้อธรรมดาสบาย อันนี้พี่น้อง อันนี้สกูตเตอร์พี่น้อง สกูตเตอร์ถ้าเราอั่นถ้าเราสิอั่นจอดก่อนมาติดจอด อันนี้สกูตเตอร์ให้เช่าเช่าเดะนี่พี่น้อง สแกน คิว อาร์ code อยู่นี่ สแกน คิว อาร์ code อยู่นี่ก็ไปได้เลยพี่น้อง นี่ ไปได้เลย มีอั่นรถจักรยานให้เช่าแล้วก็มีสกูตเตอร์ให้เช่า อันนี้สกูตเตอร์ให้เช่า ช่วงช่วงนี้ช่วงหน้าหน้าร้อนแล้วเนาะ เขาเริ่มเอาสกูตเตอร์มาวางไว้แล้ว เขาเริ่มเอาสกูตเตอร์มาวาง เอารถจักรยานมาวางให้คนเช่าแล้ว ให้คนเช่าไปแล้ว อันนี้ก็อันนี้เป็นจักรยานพี่น้อง จักรยานถ้าสิขี่ก็สแกนไปเลย ขี่ถ้าสิขี่ก็สแกน คิว อาร์ code ไปเลยแหม สแกน คิว อาร์ code จั่งซี้ สแกน คิว อาร์ code ไปเลย แล้วกันก็สิเสียเงินในตัวเนาะ เสียเงินไปผ่านแอปแหมพี่น้อง เสียเงินผ่านแอป แล้วก็ไปไสจั่งซี้ เขาก็คิดตามมัน เขาคิดตามอิหยังกิ๊กก็บ่รู้คือกัน คิดตามเวลาหรือคิดตามอั่นระยะทางก็บ่รู้คือกันบ่ได้บ่เคยได้เช่าขี่ เดี๋ยวอั่นสิเช่าขี่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ มีฮอดอั่นมอเตอร์ไซค์น่ะพี่น้อง ผู้ใดมีหมาก็พาหมามาย่างเล่นจั่งซี้ ผู้ใดมีหมาก็เอาหมามาย่างเล่นเนาะ อากาศดีแล้ว มาย่างออกกำลังกาย แต่ว่าสำหรับผู้ใดมีหมาหิมะตกก็ได้พามาย่างเล่นพี่น้อง หิมะตกฝนตกก็ต้องได้พาหมามาย่างเล่นคือเก่าสำหรับผู้ใดมีหมาเนาะว้ายๆๆๆๆ ไป นี่พี่น้อง นี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าแหม สกูตเตอร์ไฟฟ้าเขาเจ้าก็สิเช่าเขาเจ้าก็สิเช่าขี่สิล่ะ ผู้ใดอั่นผู้ใดมีอั่นสกูตเตอร์ของเจ้าของก็กันนั่นมาเองเนาะก็ก็ขี่ อันนี้ทางย่างทางย่างพี่น้องทางย่างทางย่างทางสกูตเตอร์ทางมอเตอร์ไซค์นี่เออทางบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ทางจักรยาน ทางจักรยานทางสกูตเตอร์ เนี่ยทางคนย่างเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวได้ไก่ใต้น้ำป๊าด ไปแต่หอบลูกแล่นไปกินข้าวแท้เนาะคุณหนิงหนิงได้ไก่ใต้น้ำตีปื๊ดไปแต่แซ่บคัก โอ้ยคือฮอดเด้ คือฮอดไก่ใต้น้ำอยากกินเนาะพี่น้อง แซ่บแหมพี่น้องไก่ใต้น้ำ เออรถดำโอ้โหรถดำสีเหลืองรถหลายพี่น้องช่วงนี้ รถหลาย เริ่มมีแล้วพี่น้องเริ่มมีแบบสีเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้องเริ่มมัน เริ่มมีหญ้าเริ่มมีหยังเป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้องเริ่มงามแล้วพี่น้อง เริ่มงามเริ่มหยังแล้วพี่น้อง ตะกี้สีขาวเต็มไปหมดเนาะเต็มไปในถนนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงคนก็แต่งตัวสีสันฉูดฉาดเด้พี่น้องช่วงแบบหน้าร้อนหน้าสปริงจั่งซี้แหมคนแต่งตัวสีสันฉูดฉาดแต่ว่าช่วงอั่น ช่วงหิมะตกช่วงช่วงอั่น อั่น winter จั่งซี้น่ะพี่น้อง คนก็แต่งตัวสีขาวสีดำสีดำแหม คนคนแต่งตัวแบบคุมโทนน่ะนะ มีแต่สีขะมีแต่สีดำ เดี๋ยวนี้ช่วงสปริงเนี่ยโอ๊ย คนแต่งตัวสีนั้นสีนี้สีอั่น ฉูดฉาดแล้วเนาะ เริ่มมีสีสันแล้วพี่น้องมีสีสันคือจั่งอั่นต้นไม้กำลังสิ ออกใบน่ะพี่น้องต้นไม้กำลังออกใบหญ้ากำลังเกิดจั่งซี้แหมเริ่มมีสีสันเริ่มอันนั้นแล้วแหมพี่น้อง เห็นแล้ว มื้อนี้คนก็สิออกมาหลายพี่น้องคนสิออกมาอั่นย่างเล่นหลายอยู่มื้อนี้ ฮะเกิดอุบัติเหตุบ่ ชนกันบ่นี่ รถชนกันบ่พี่น้อง ประประกันกำลังมาเคลียร์ โอ้ระเบิ่งรถชนกันจนอั่นกระบะออกเลยพี่น้อง รถชนกันจนอั่น ข้างหน้าบุ่มเลย สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ทักทายกันเด้อค่ะ สิบแปด คน ทุกคนเบิ่งอุ้ยท้องฟ้าแหม สีสดใสบ่พี่น้อง ท้องฟ้าสวยบ่ สวยเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าสวยสวยเบิ่งพี่น้อง เนี่ย พาลูกมาย่างออกกำลังกาย
ปล่อยเนื้อ
อ่า แม่ก็พายกระเป๋าด้วยไง <coughs> อู้อากาศเย็นสบายแล้วพุ่นนะพี่น้อง โอ้วันนี้มี คน มีเด็กมาเล่นสวนเยอะเลยไหมมาติน เด็กมาเล่นสวนเยอะเลย สวนเด็ก วันนี้รถเยอะมากเลย คนเข้ามา คนเข้ามาทำอะไร มีสกูตเตอร์ เริ่มมีสกูตเตอร์แล้ว หนูระวังนะ รีบเดินไปเร็วๆ รถมา อะ ไปยัง แม่สิถือให้ ไปเล่นสวนพี่น้องไปเล่น รถจักรยานสวยไหม สีเหลือง ไปเดินไป
เอ๊ะนกอะไรเนี่ย
นก นกนางนวล นกนางแอ่น เขาเรียกนกอะไรไม่รู้ เอาเดินดีๆ เบิ่งทางนำ พุ่นน่ะนกพี่น้อง นกก็เริ่มมัน นกก็เริ่มบินมาจากแอฟริกาแล้วแหมพี่น้อง นกเริ่มมัน นกเริ่มมันน่ะ นกเริ่มอพยพมาแล้วพี่น้อง นกก็อพยพมาจากพู้นแอฟริกาพู้นพี่น้อง อพยพมาอั่น มันเริ่มอากาศดีแล้ว มันก็สิอพยพมาจากแอฟริกา ทางพู้นมันก็สิร้อนแหมพี่น้อง มันร้อน มันก็สิมาทางพี้บัดทีนี้ สิได้ยินเสียงนกอุกอักอุกอักอุกอักเต็มไปหมดอยู่ บัดพอใกล้สิเข้าหน้าหนาวพี่น้อง พอใกล้สิเข้าหน้าหนาว มันก็สิบินกลับเด้บัดนี้พี่น้อง มันบินกลับพู้น มันบินไปกลับไปแอฟริกาคือเก่าเนาะ พอเข้าหน้าหนาว พอหิมะตกน่ะ บัดพออั่น หน้าร้อนมันก็บินมาอีก บินกลับมาอีกคือเก่า พากันบินมาเป็นฝูงบักใหญ่หนึ่ง บินมาห่าลางเทื่อคนย่างไปย่างมาจั่งซี้ ขี้ใส่หัวคนพี่น้อง ผู้ใดอั่นถูกนกขี้ใส่หัวนี่โชคดีคักพี่น้อง ย่างไปย่างมาขี้ใส่หัวคน อั่นสวนเด็กเล่นพี่น้อง อั่นสวนเด็กเล่นอยู่ใกล้บ้าน สองร้อยเมตร สามร้อยเมตรนี่ล่ะ ย่างมาแป๊บเดียว นี่ก็แห้ง แห้งแล้งไปหมดบ่ทันได้อั่นบ่ทันได้อั่นมีสีเขียวสีนั่นอยู่เนาะพี่น้อง นี่ยามมันมีสีเขียวนี่สวยเด้อนี่พี่น้อง สีเขียวเต็มไปหมดนี่ เต็มไปหมดนี่เนาะ อันนี้ก็เครื่องเล่นเขาพี่น้อง เครื่องเล่นก็มีหลายเครื่อง เครื่องเล่นพู้นเต็มไปหมดอยู่ทางพู้น เครื่องเล่น เครื่องเล่นแล้วก็ทราย เล่นทรายเล่นอันนั้น ปีนป่ายปีนป่าย ปีนป่ายปีนนั่นปีนนี่ อันนี้น้องมาตินไปไสล่ะ ไปไสล่ะ คุณหนิงหนิงกินไก่ใต้น้ำเงียบเลยเนาะจ้า คุณหนิงหนิงเนาะ กินไก่เป็นโตไปจั่งใดเนาะ อะไรครับ ไปไปเล่น พาเพิ่นมาเล่นพี่น้อง อากาศดีคัก สงสัยคนสิบ่ทันได้เลิกเรียนแหมพี่น้อง สงสัยอั่นแบบว่าบ่ทันได้เลิกเรียน อั่นกำลังสิอั่นเด็กน้อยบ่ทันได้เลิกเรียน สี่โมงแลงพู้นล่ะจะสี่โมงห้าโมงแลงพู้นล่ะสิเต็มสวนเด็กเล่นเลยพี่น้องสิแบบว่าอั่นเต็มไปหมดเลยเนาะสิเต็มไปหมดแล้วแบบว่าอั่น อั่น เสียงเด็กน้อยหัวเราะอึกอึกอักอักนี่โอ้ยหลายพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กน้อยบ่ทันได้เลิกเรียน เด็กน้อยเลยบ่ค่อยหลาย เอามาติเล่นเลยบาดทีนี้บ่มีคนแย่งเล่นเล่นเลย เอารถแมคโครแม่เอาให้ อันนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมพี่น้องลานกิจกรรมมีเวทีมีอั่นหม้องนั่งให้ลานกิจกรรมพู้นทางพู้นก็แม่น อันทางนั้นของอั่นเด็กใหญ่พี่น้อง เด็กใหญ่พู้นห้าขวบหกขวบขึ้นไปหกขวบเจ็ดขวบทางพู้นก็สิเป็นอั่น zipline zipline ก็มีแล้วก็เครื่องออกกำลังกายก็มี เครื่องออกกำลังกายก็มี เอารถแมคโครเอา เอาถุงออกให้แม่เด้อ มาตินมาเอา เป่าลุ้นมันนี่ก็สิเฝ้าลูกเด้บัดนี้พี่น้อง เฝ้าลูกเล่น มาตินแม่อยู่นี่นะแม่คุยกับพี่น้องนะ มันก็สิเฝ้าลูกเล่นพี่น้อง เฝ้าลูกเล่นเวลาของเล่น แม่พายกระเป๋าก่อน ในเครื่องออกกำลังกายพี่น้อง ไปแล่นวิ่งจ็อกกิ๊กจ็อกกิ้งมาแล้วก็มาออกกำลังกาย มีเป็ดยัง เป็ดมีตลอดเนาะพี่น้องตอนหน้าหนาวก็เป็ดก็มีจักมันไปอยู่มันไปลี้อยู่ไสบุนี่ ตอนหน้าหนาวน่ะ เป็ดแหมทนทนหิมะตกมาเนี่ยมันก็ไปลี้อยู่ไสมันมีร้านอาหารอยู่นี่สงสัยสิร้านอาหารสิเลี้ยงมันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น ม้า ม้าโยก อั่น ม้า อั่น ชิงช้า ชิงช้าอันนี้ก็สิเป็น อั่น นั่นพี่น้อง บ้านเด็กเล่น สไลเดอร์ ปีนนั่นปีนนี่ อืม ไปเบิ่งเป็ดก่อนพี่น้อง น้ำ น้ำแข็งมันละลายแล้ว น้ำละลายแล้ว นี่เป็นบ่อ เป็นบ่อน้ำเดะนี่พี่น้อง เป็นบ่อน้ำตอนนั้น ตอนหิมะตกน่ะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งหมด แข็งไปหมดเดะนี่ เป็ดกลับมายัง เป็ดบ่ได้ไปไสจ้า เป็ดอยู่นี่ล่ะ แต่ว่านก นกน่ะมันบินกลับแอฟริกายามหิมะตกน่ะพี่น้อง แต่ว่า อั่น เป็ดบ่ได้ไปไส เป็ดบินบ่ได้พี่น้อง ไปไสบ่ได้ เป็ดบินบ่ได้ ไปไสบ่ได้ก็เลย ได้อยู่หนาวหนาวนี่ล่ะเนาะ เป็ดเนาะ มันสิมีบ้านอยู่ของมันอยู่มั้ง สงสัยเขาเจ้าสิจับมันไป จับมัน เหมือนซัมเมอร์ก็สิมาปล่อยมันมาไว้หม้องเก่าจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่รู้คือกันว่าเป็ดไปอยู่ไสเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าน่าสิเริ่มปล่อยมันมาแล้วล่ะพี่น้อง มันไปหากินอยู่ทางใดบุนี่ สบายดี เน็ต เน็ตกระตุกพี่น้อง เน็ตกระตุกเนาะ พู้นทางพู้นก็มีชิงช้า มีอันนั้นพู้นพี่น้อง ทางพู้นก็มีชิงช้า มีหม้องให้เล่นหลายอยู่เนาะจ้ะ สวนใหญ่อยู่ สวนใหญ่อยู่ สวนใหญ่ อั่น เครื่องเล่น เครื่องเล่นหลายอยู่พี่น้อง ห่าลางเทื่อบางเทื่อ อั่น เบื่อสวนนี้ก็ไปสวนอื่นพี่น้อง สวนอื่นก็มีของเล่น มันก็ของเล่นต่างกันนะ ของเล่นก็คล้ายคล้ายกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าเครื่องเล่นมันสิคนละสีซื่อซื่อ เครื่องเล่นคนละสีคนละรูปแบบซื่อซื่อ แต่มันก็คล้ายคล้ายกันล่ะ พู้นเขาเจ้าออกกำลังกายอยู่พู้นเนาะ มีคนออกกำลังกาย ฟากไปทางพู้น ฟากไปทางต้นไม้ก็เป็น zipline พี่น้อง zipline เด็กชายมาร์ตินก็เล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เด็กชายมาร์ตินก็เล่นอยู่ผู้เดียว ตอนนี้คือฟ้าวเล่นเลยเนาะพี่น้อง ฟ้าวเล่นเลยเพราะว่าเด็กน้อยบ่ทันได้เลิกเรียนแหม เด็กน้อยบ่ทันได้เลิกเรียนผู้ปกครองบ่ทันได้ไปรับอยู่พี่น้อง สี่โมง สี่โมงห้าโมงแลงผู้ปกครองไปรับบาดทีนี้พี่น้อง เต็มไปหมดแล้วบาดทีนี้ ตอนนี้ก็คือต้องฟ้าวเล่นพี่น้อง เล่นผู้เดียวฟ้าวเล่นพี่น้อง บ่มีคนแย่งเล่น สำบาย บัดทีนี้มาแล้วบ่อยากกลับเดะบัดทีนี้ มาแล้วบ่อยากกลับแหมพี่น้อง อั่น น้องมาร์ตินมาแล้วก็บ่อยากกลับบ่อยากอันนั้น อยากกินแอปเปิลแล้ว แม่ได้เอาแอปเปิลมาไหม สวัสดีพี่น้องก่อน
ด้วย
สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรครับ
ลูกหมู
อ่ะมองมองกล้อง มองกล้องแล้ว โอ๊ยจีมะ อ่ะสวัสดีก่อนอ่ะจีมะ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
น้องปุ๋ย
หนูชื่อน้องโกย หนูเป็นลูกใคร ดูก่อนสิ
ลูกไลล่า
ฮะ หนูเป็นลูกใคร
ลูกไลล่า
ลูกไล่ล่า พ่อชื่ออะไร
ป๊าป๋า
แม่ชื่ออะไร
แม่
แม่ชื่อแม่ อ๋อ วันนี้หนูมาทำอะไรบอกพี่น้องก่อน
ให้ชวนเด็กเล่น
พูดแรงๆ
หาจอปะไหม
อะไรหนูขุดเลย หนูหาเลย หนาวไหมวันนี้หนาวไหม ไม่หนาว บรรยากาศดีมากเลยบ่หนาวแม่ทุกคนมื้อนี้บรรยากาศดีดีเนาะ บรรยากาศเย็นสบาย นั่นถ้าลมบ่มาก็ร้อนเด้พี่น้อง ลมบ่มาก็ร้อน พี่น้อง เอาหน้าคือเป็นตาย้านแท้อ่ะไป ขุดสมบัติ เล่นไป คุณหนิงหนิงกินข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ คุณหนิงหนิงเป็นจั่งใดน้อ มื้อนี้คุณเบญจวรรณไปทางใดบุพี่น้อง คุณเบญจวรรณ อั่น เพิ่นมาเข้ามาเบิ่ง อั่น ไลฟ์สดตอนนั้น ตอนเที่ยงแล้วเนาะ บัดนี้เพิ่นก็บ่ว่างเฮ็ดธุระอยู่เนาะ อ่ะ มาตินบ๊ายบายพี่น้องก่อน วันนี้แค่นี้แหละนะ มาตินบ๊ายบายก่อน สวัสดีครับก่อนเร็วๆ สวัสดีครับก่อนเร็วๆ ปิดไลฟ์สดเร็วๆ มาติน
สวัสดี
ดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้น้อง
มาตีน
ด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าได้กา
บ๊ายบายค่ะ
เช้าเช้า